สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2568 นะครับ มาอัปเดตทุเรียนครับ ที่สวนได้มา 4 รุ่นครับ รุ่นแรกก็ประมาณ 60 วันละ ลูกใหญ่ไปละ มีเมล็ดละ น่าจะรอด รุ่นที่ 2 ก็ประมาณไข่ไก่ อันนี้ครับรุ่นที่ 2 นี่ประมาณไข่ไก่ ทีนี้รุ่นที่ 3 ก็ประมาณนิ้วก้อยครับ บานเมื่อประมาณสัก 10 วันที่แล้ว รุ่นนี้ รุ่นสุดท้ายก็คือนี่ครับกำลังบานแล้วก็เป็นหางแย้แบบนี้ครับ อันนี้ครับรุ่นที่ 3 นี่ลูกประมาณนี้ ผลกระทบก็คือไอ้รุ่นที่ 3 กับรุ่นที่ 4 รุ่นสุดท้ายนะครับ โดนฝนเต็มๆครับ ฝนตกหนักเลยครับเมื่อคืน ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับนี่รุ่นที่ 3 ของสวนผมรุ่นนี้แทบไม่เหลืออะไรเลยครับร่วงแทบจะ 100% เลยครับ มันสลัดลูกครับ เวลามันน้ำเยอะสลัดลูกทิ้งหมดเลย เพราะว่าผมมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกทำอะไรไม่ทัน ถึงทำทันก็อาจจะรอดยากครับ เพราะว่าฝนตกหนัก มันเป็นจังหวะครับ ถึงบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ดวงต้องดีด้วยครับ ใครที่มีรุ่นนี้รอดยากเลยครับนี่ครับอาทิตย์ที่แล้วมาดูยังติดดีอยู่อาทิตย์นี้นี่ครับร่วงเกือบหมดครับ รุ่นนี้นะรุ่นที่ 3ไอ้ต้นนี้มีหลายรุ่นก็เลยโชคดีไปครับ มีรุ่น 2 รุ่น 3 และรุ่น 4 รุ่นสุดท้ายกำลังบานรอลุ้นว่าจะร่วงไหม แต่ดูแล้วก็รอดยากอยู่ครับเดี๋ยวพาเดินดูครับ อันนี้ก็จะมีรุ่น 3 กับรุ่น 4 เหมือนกัน นี่ให้ดูนะครับเป็นแบบนี้เลยนี่สลัดแทบจะไม่เหลือเลยครับ มองยากหน่อยย้อนแสงนี่เห็นไหมครับ รุ่น 3 นะครับ อาทิตย์ที่แล้วมาดูยังติดดีอยู่ อาทิตย์นี้ร่วงแทบหมดเลยครับ เป็นแบบนี้เกือบทุกต้นเลยครับ เพราะว่ามันโดนฝนเต็มๆ ลูกประมาณนิ้วก้อย สลัดมันเลยครับ สลัดแทบจะ 100% ก็ว่าได้ ก็ต้องมาลุ้นรุ่นนี้ครับ รุ่นที่ 4 ว่าจะติดหรือไม่ติด นี่ครับปัญหาสุดคลาสสิกครับทำยากมากเลยครับ ถ้าดอกบานเจอฝน เพราะว่าต้นไม้มันจะสลัดลูกทิ้งครับ น้ำเยอะเกิน แต่ถ้าคนเก่งๆเขาก็จัดการได้ครับ ส่วนผมทำไม่ทันครับ ก็จะบอกว่ารุ่น 3 นี่ร่วงไปแทบจะ 100% ตอนนี้รุ่น 4ทีนี้พามาดูรุ่น 2 ครับ รุ่น 2 นี่กลายเป็นดีได้น้ำฝน ลูกแจ่มสวยแล้วครับ ผลกระทบเต็มๆกับรุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นที่ 3 ผมเดินดูแล้วสลัดแทบ 100% แทบจะไม่เหลือก็ว่าได้ ส่วนรุ่นที่ 4 ต้องลุ้นให้มันติดเป็นลูกนิ้วก้อยก่อน ถึงจะรู้ว่าร่วงหรือไม่ร่วง ทีนี้รุ่น 2 ครับรุ่นไข่ไก่ติดดี โดนฝนแล้วยิ่งโตดีครับ รุ่นนี้ นะครับสองต้นนี้ มองยากนิดนึง อันนี้นะรุ่น2รุ่น1รุ่น2ไม่มีปัญหานี่รุ่น2ติดดี ลูกไข่ไก่ จะพาดู ตัวอย่างนะครับ ส่วนนี้รุ่นแรกครับรุ่นแรกที่บอกว่า มัน60วันละมันมีเม็ดละ ลูกโตสวยงาม โยงทุเรียนเรียบร้อย นี่ครับรุ่นแรก โตละได้ฝนก็ยิ่งโต ประมาณสัก 30-40 ลูกครับต้นหนึ่ง ครับ สวยงามรุ่นแรก1กับ2ผมดูแล้วไม่มีปัญหาโดนฝนกลายเป็นชอบ เพราะว่า มันได้น้ำ โตเต็มที่ ต้นนี้ก็จะมี เหมือนกัน รุ่น1รุ่น1รุ่น2นิดหน่อย รุ่น3ก็ร่วงไปเยอะแล้ว แล้วก็รุ่นสุดท้ายอันนี้มีทุกรุ่นเลยครับ รุ่นสุดท้ายก็กำลังบาน กำลังบานอันนี้ลุ้นอยู่เพราะว่า โดนฝนเข้าไปเต็มๆ จะรุ่งหรือจะร่วงต้องมาดูกัน เดี๋ยวพาชมนะครับ พาดูว่าทุเรียนโดนฝนตกหนักระยะ ดอกบานถึง อายุประมาณ 60-70 วันมีผลยังไง ก็คือนี่ครับอายุ 60-70 วันไม่มีผลอะไรเลย สวยงามชอบด้วยครับยิ่งโตแต่เดี๋ยวจะบอกปัญหาที่จะตามมาต่อไปครับ นี่ให้ดูก่อน ดกดีสวย ไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับ นี่ครับที่จะบอกก็คือ ต่อไปครับปัญหาปวดหัวหลังจากเจอฝนเยอะ คือใบอ่อนมาครับ ใบอ่อนมาเดี๋ยวจะบอกวิธีจัดการนะครับแต่ละคนก็มีวิธีแตกต่างกันออกไปแต่ต้องรีบป้องกันนะครับใบอ่อนต้องรีบจัดการพูดผิดเพราะว่าลูกแค่นี้ก็ร่วงได้นะครับถ้าไม่ทำอะไรเพราะว่าเวลาใบมันกลางมันจะแย่งอาหาร ทีนี้ผมพามาดูต้นนี้ ต้นคลาสสิก เป็นต้นเล็กแต่ออกลูกดีอันนี้ให้ดูรุ่นแรกก่อนนะครับ รุ่นแรกโตสวยแจ่มเลย ทีนี้รุ่นที่3ครับนี่ เหลือแต่ขั้วครับ ไอ้รุ่นที่ลูกประมาณนิ้วก้อยครับเหลือแต่ขั้วดูครับ เนี่ยเหลือไม่กี่ลูกเองแทบจะไม่เหลือเลย คิดซะว่า แล้วยังร่วงได้อีกนะครับ นะฮะ หมดเลยแทบจะหมดเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วมาดูนี่ติดดีมากเลยนะอาทิตย์นี้ร่วง ประมาณสักต้นเนี้ยประมาณสัก 90% ร่วง เนี่ยอย่างเงี้ย เรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก นี่เห็นไหมครับเรียบร้อย จะเป็นแบบนี้แหละจะร่วงเรื่อยๆครับรุ่นนี้ดูแล้วยากค่อนข้างยากแล้วไอ้ต้นนี้ส่วนใหญ่เป็นรุ่น นิ้วก้อยเยอะครับ คิดว่าน่าจะเหลือประมาณสัก10 ลูกได้มั้งทั้งต้น ทีนี้ไปดูต้นนี้ ต้นนี้ก็มีรุ่นสุดท้ายกำลังบาน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดไหม แล้วว่ารุ่นที่3นี้ดก ดกดีนักแลติดดีเลยติดดีแล้วโดนฝนยิ่งโต ส่วนใหญ่เป็นรุ่น3รุ่น2ครับ เยอะเลย ต้นนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าได้รุ่น2รุ่นไข่ไก่เจอฝนก็ยิ้มแต่เดี๋ยวจะปวดหัวต่อไปครับเมื่อเจอใบอ่อนมันก็จะร่วงได้ครับต้องรีบจัดการเดี๋ยวผมบอกวิธีผมพาดูอีกหน่อยก่อน นี่ครับรุ่น1คือ อย่างที่บอกครับชาวสวน ทำให้ออกดอกก็โคตรยาก เพราะว่าเจอแต่ภัยธรรมชาติเจออะไรเยอะแยะเลยออกมาแล้วก็ยังจัดการยากอีกครับ ยังจะมาเจอปัญหาปวดหัว ดอกบานก็ร่วงอีกร่วงแล้วจบเลยนะครับปีนี้ไม่มีละไปลุ้นอีกทีปีหน้าเลย ยากครับยาก เนี่ย ไอ้ต้นนี้ดกมาก รุ่น1สวยงามแจ่มใสบำรุงลูกอย่างเดียว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันครับรุ่น1แถวนี้เป็น1เป็นรุ่น1ก็ลูกมันจะโตเลยเวลาได้ผล นะฮะ มีลูกใหญ่ละมีลูกใหญ่อันนั้นน่าจะ80 วันแล้วมั้ง มันได้มาก่อนเพื่อนครับประมาณ 2-3 ลูก ใหญ่ พวกนี้ไม่มีปัญหา ถึงแม้จะเจอใบอ่อนก็ไม่ค่อยกังวลอะไรละเพราะมันมีเมล็ดแล้วครับ ใบอ่อนก็มานะครับไม่ใช่ไม่มาเดี๋ยวบอกวิธีครับว่าผมทำยังไงดูครับเพียบ เดี๋ยวได้บันเทิงครับ นี่รุ่นนี้ นี่เห็นไหมครับ รุ่น3ของผมรุ่นนิ้วก้อย คือบานเมื่อประมาณ10 วันที่แล้ว นิ้วก้อยร่วงหมดอย่างที่บอก แทบจะไม่เหลือแต่ถ้าไข่ไก่แล้ว ไม่ค่อยเป็นไร ไอ้รุ่นนี้มี2รุ่นหลักๆก็คือนิ้วก้อยกับไข่ไก่นิ้วก้อยคิดว่าน่าจะหายหมดน่าจะเหลือแต่ไข่ไก่ แต่ไข่ไก่ค่อนข้างดกครับ ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ อันนี้น่ากลัวเลยครับ เป็นแบบนี้ สัก 70% ของสวน ก็คือใบอ่อนกำลังมานี่ครับระยะหางปลาทูแล้วลูกทุเรียนขนาดไหน ลูกส่วนใหญ่เป็นไข่ไก่ต้นเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไข่ไก่ คิดว่าน่าจะเหลือแต่รุ่นไข่ไก่ เพราะว่า ไอ้รุ่นนิ้วก้อยเนี่ยครับ มันร่วงไปเกือบหมดละ มันโดนฝนอย่างที่บอกเนี่ยร่วงหมดเลย ทีนี้ตอนนี้ไข่ไก่เราคิดว่าจะรอดใช่ไหมเพราะโดนฝนแล้วโตดี นั่นแหละครับคือปัญหาที่จะตามมาอันนี้ครับ ใบอ่อนแตกแบบนี้ บอกคำเดียวว่าบันเทิงครับ เดี๋ยวเวลาใบมันกลาง มันจะแย่งอาหารแล้วมันจะสลัดลูกแบบเนี้ยทิ้งหมดเลยเนี่ยแบบเนี้ยครับถ้าเราไม่รีบแก้นะมันจะสลัดแบบร่วงบันเทิงเลยครับถ้าใบมันกลางเพราะต้นมันแตกเยอะมากมันแตกใบอ่อนเยอะ ทีนี้วิธีจัดการของผมนะครับ แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ของผมผมใช้เงินครับ ผมใช้ ดีเลลีฟของทุเรียนยิ้มครับ ของทุเรียนยิ้ม ก็คือวิธีก็คือเนี่ยแบบเนี้ย ระยะนี้ ผมพ่นดีเลลีฟ100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร แล้วก็บวกด้วย Take Off 5 ซีซี 1 ครั้ง แล้วอีก 3-5 วันก็มาซ้ำครับซ้ำด้วย ดีเลลีฟ แล้วก็ Take Off เท่าเดิมอัตราเดิมทีนี้บวกด้วยซอร์บิทอลครับน้ำตาลทางด่วน100 ต่อ 200 แล้วก็ TE 100 TE 200 ต่อ 200 CA 200 ต่อ 200 ก็คือสรุปครั้งแรกอ่ะพ่นแค่ ดีเลลีฟบวก Take Off อย่างเดียว 3-5 วันต่อมาใบมันจะกลางครับพ่นครั้งแรกเพื่อให้ใบมันกลางเร็ว 3-5 วันต่อมาพ่นด้วยดีเลลีฟซ้ำเท่าเดิมแล้วก็ Take Off เท่าเดิมแล้วก็บวกด้วย ซอร์บิทอลอัตรา100 ต่อ 200 แล้วก็ TE CA อัตรา200 ต่อน้ำ200 แบบนี้ครับพ่น2ครั้ง ส่วนใหญ่ผมทำแล้วได้ผลแต่ไอ้รุ่นที่มันร่วงไปแล้วแบบนั้นหมดสิทธิ์แล้วนะครับ อันเนี้ยคือถ้าคนเก่งๆเขาจะแก้ปัญหาก่อนไอ้รุ่นที่สลัดไปเยอะๆเนี่ยครับ เนี่ยรุ่นเนี้ย ส่วนของผมเรียบร้อยไปแล้วผมทำไม่ทัน ไอ้รุ่นนี้เขาก็มีวิธีจัดการครับคนเก่งๆแล้วแต่วิธีของใครของมัน แต่รุ่นนี้ต้องทำใจครับจบไปแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้ว ก็ต้องป้องกันใบอ่อน สำหรับรุ่นที่ยังเหลือครับไม่อย่างนั้นจะไม่เหลืออะไรเลยครับ ก็บอกเป็น ข้อมูลครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพราะว่าผมก็ใช้วิธีนี้ปีนี้ปีที่3แล้วครับ นี่อันเนี้ยเรียบร้อยต้นนี้ ไปหมดเลยไอ้รุ่นนิ้วก้อยไปหมดเลย ยังดีมันยังมีรุ่นแรกให้ประมาณสัก10กว่าลูก นี้ก็แล้วก็เนี่ยครับมันเหลือแค่นี้เดี๋ยวก็น่าจะร่วง ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ